ฉี่หน่อย
จริงๆวันเกิดวันที่อะไรนะฮะ
24
24 ธันวาแต่ว่ามันใกล้ๆกันเราหยวนๆได้ ใกล้ๆกันนะ40 แล้วใช่ไหมฮะอ้าวเรียนนะไปจุดไป
ไปยืนยาก
เอาไว้ไปก่อน
ไม่ขยับเข้ามา นั่งหน้าประตูตั้งแต่เท้านี่หน้าหันนิ้วเนี่ยนะ
พี่ทิพย์มีความสุขมากๆนะครับผมขอบคุณเกิดนะฮะ ขอให้ สุขภาพทุกอย่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นกำลังใจให้ในการลดความอ้วนนะครับ อยากได้อะไรขอให้ได้นะโอเค อวยพรอวยพร
อยากได้กอดไหม กอดไหม
อยากเกิดวันนี้